สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสี รวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้ และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับเดือนนี้นะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกนะครับมวยมันสนั่นเมืองคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่คี่สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลถ้วยครับต่างประเทศค่ำคืนนี้ มากันแทบจะครบทุกประเทศนะของฟุตบอลถ้วยนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นของฟุตบอลถ้วยของประเทศเยอรมัน DFB โพคานะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางม้าขาวสตุตการ์ดจะเปิดสนาม MSP Arena รับมือกับทางเอาบวกนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ 2 ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับช่อง 2 for you นะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองที่รังสิตนะครับช่วงแรกช่วงที่ 2 วิเคราะห์วิจารณ์นะครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ 5 คู่เหมือนเดิมกับเรื่องของฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้ 4 ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก 168สนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับมวยพักยก 168 นั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นมวย 5 รองในกลุ่ม รวมถึงนั้นของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศ และมีลายเสียงมวยให้ฟังกัน มีลายเสียงมวยให้ฟังกันฟรีๆหลังจากสมัครนะครับช่องทางการสมัครนะครับอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 ผมเมธาการันตีครับอ่ะต่อไปครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับวันนี้กันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้ครับศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยรังสิตมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา 18:00 น.เป็นต้นไปนะครับคู่แรกแก่นเพชรนะครับเกียรตินิวัฒน์เจอกับทางเจ้านะครับแก่นปากเล็กนะครับศิษย์หลวงพี่ VG6G มวยคู่นี้เจอกันพิกัด114 ปอนด์นะครับทางเจ้าแก่นเพชรนี่มาลดไป 1.4 ครับส่วนทางเจ้าครับแก่นปากเล็กนี่ลดไป 2 ปอนด์มวยคู่นี้เลทเปิดทางในด้านของทางเจ้าครับแก่นปากเล็กต่อที่ราคา 11.8 นะครับทางแก่นเพชรนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบดีส่วนทางเจ้าแก่นปากเล็กนั้นเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับถือว่าได้สูงได้ลอยได้ใหญ่กว่าในด้านของมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธานะครับผมชอบทางเจ้าแก่นปากเล็กนะครับศิษย์หลวงพี่นะครับ V6G ครับเป็นด้านของมวยคู่ที่1ท็อปน้ำเงินนะครับคู่ที่2รุ่งแสงตะวันนะครับอสมโพธเจอกับทางเจ้านะครับได้ปลานะครับเกียรติฉัตรชัยมวยคู่นี้เจอกันที่พิกัด121 ปอนด์ครับทางรุ่งแสงตะวันนี่มาขาดไป1 ปอนด์นะครับส่วนในด้านของทางเจ้าครับเดปลาวันนี้ก็มาเท่าพิกัดครับไปด้านของมวยคู่นี้ครับคู่กี้ศูนย์สีนะส่วนตัวผมเมธานะครับผมรักผมชอบครับในด้านของทางเจ้ารุ่งแสงตะวันถึงจะมาขาดก็จริงแต่ว่าชกกลางวันกลาง กลางคืนนะครับในด้านของช่วงเย็นๆแบบนี้นะถือว่าได้เปรียบอยู่ ผมชอบทางรุ่งแสงตะวันนะครับ และคู่ต่อมาครับแดนชัยพันดักรัตนบุรีเจอกับทางเจ้าพรานพยัคฆ์นะครับพยัคฆ์ภูหลวงมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 121 ปอนด์นะครับแดนไทยลดไป 1.7 นะครับส่วนในด้านของทางเจ้าครับพรานพยัคฆ์มาขาดไป 0.4 มวยคู่นี้ลูกหนักลูกแรงทางเจ้าแดนไทยความสดด้วย ทางเจ้าพรานพยัคฆ์ก็เป็นมวยฝีมือไฟเตอร์เข่าดีนะครับแต่ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้าแดนไทยครับคู่3นะครับและคู่ที่4ครับปลายฟ้าครับสอแสงชัยวันนี้เจอกับทางคู่ปรับเก่าเพชรมงคลนะครับสามารถพลักอนุยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 114 ปอนด์ครับปลายฟ้าเท่าพิกัดส่วนทางเจ้าเพชรมงคลก็มาขัดไป 0.1 นะครับมวยคู่นี้เคยใช้กันบริการกันมาครับทางเจ้าเพชรมงคลเป็นฝ่ายชนะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งครับผมก็ยังชื่นชอบทางเพชรมงคลในเรื่องของมวยคู่ที่ 4 วันนี้นะครับและคู่ที่5ซุปเปอร์เล็กครับสอแสนชัยเจอกับทางแววลูกรักครับสอสุรินทร์ราชมงคลมวยคู่นี้ผมชอบไปด้านของทางเจ้าซุปเปอร์บอลครับไปด้านของวันนี้นะครับและคู่ต่อมาครับชูธงเกียรติฉัตรชัยเจอกับทางเจ้าครับชูชัยครับเดชสิงห์ใต้ครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 130 ปอนด์ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางชูชัยนะครับและคู่ต่อมาราชนครนะครับปออัมพลนครอุบลเจอกับทางเจ้าโชคดีครับเพชรแสงทองครับเจอกันในพิกัด 124 ปอนด์มวยคู่นี้ผมชอบทางลั่นนครและคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับสิงห์เพชรนะครับบอรุ่งโรจน์เจอกับทางราชันสอสมนึกมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 113 ปอนด์ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้าสิงห์เพชรนะครับวันนี้ 4 ตัวมวยรักมวยชอบเน้นๆนะครับคัดให้วันนี้นะครับตัวที่1ครับผมชอบทางรุ่งแสงตะวันนะครับตัวที่ 2 แดนชัยนะครับตัวที่ 3 เพชรมงคลนะครับและคู่ที่ 4 ชูชัยครับกับไปด้านของ 4 ตัวมวยรักมวยชอบคัดให้แล้วนะครับเดี๋ยวในด้านของช่วงต่อไปครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับในด้านของช่วงแรกมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับศึกมวยมันส์สนั่นเมืองจบลงไปเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่2เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ